จุดเด่นของสมาชิก Blackpink ที่กลายเป็นเอกลักษณ์อันโด่งดังไปทั่วโลก โรเซ่เป็นที่รู้จักจากเอวที่คอสเพรียวบาง และมีส่วนโค้งสวย สไตลิสต์มักจะเลือกกระโปรงทรงตรงหรือชุดทูพีซเพื่อเน้นรูปร่างของเธอ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ชุดบางชุดของเธอได้รับความนิยมอย่างมากบนเวที เจนนี่ เอกลักษณ์ของเธอคือดวงตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจ้องมองแบบ Cat Eye ผู้กำกับชอบถ่ายทำแบบ Close Up เพราะการจ้องมองของเธอดูดุดันอย่างเป็นธรรมชาติ แม้ไม่ได้แต่งหน้า การแสดงออกทางสีหน้าของเธอจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ Blackpink จีซู สิ่งที่โดดเด่นไม่ใช่แค่ใบหน้า แต่คือแนวกรามที่คมชัด ซึ่งทำให้รอยยิ้มของเธอดูอ่อนโยนและคมชัดในเวลาเดียวกัน แบรนด์เครื่องสำอางชื่นชอบสิ่งนี้ เพราะรอยยิ้มตามธรรมชาติของเธอ สามารถใช้เป็นภาพถ่ายเชิงพาณิชย์ได้ แม้จะไม่ได้ใช้เครื่องสำอางหนักก็ตาม ลิซ่า จุดเด่นของเธอคือช่วงขาที่ยาวมากเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับความสูงของเธอทำให้ท่าเต้นทุกอย่างดูเฉียบคมขึ้น หลังจากวิดีโอ Solo Dance ในปี 2020 ทีมงานถ่ายทำจึงเริ่มจัดเฟรมการถ่ายทำท่าเต้นของเธอให้ต่ำลง